สวัสดีครับทุกคนอยู่กับกัสบัสโกโบกัสนะครับผมเย้ปรบมือครับ
เอ้
<laughs> วันนี้มีแขกรับเชิญมานั่งตรงนี้อีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิว cushion ไม่ใช่รีวิวสิเป็นการมาลองใช้นะครับ cushion ที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแกไปงานเปิดตัวเขามาของ The Face Shop นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าแบบงานเปิดตัวเขาแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับเพราะว่าพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเขาอ่ะนี่คือไม่ได้ขายของนะแต่ก็คือว่าแบบอยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับเพราะว่าคลิปนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับใช่ไหมครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
เกลียดเสียงมากเลยอะตื่นหรือยังครับตื่นตื่นตื่น
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
ก็คือว่าคลิปนี้เขาไม่ได้มาสปอนเซอร์นะฮะแต่ว่าก็คือได้มานั่นแหละก็เลยอยากจะเอามาลองใช้นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้ครับนี่คือ cushion ตัวใหม่ล่าสุดจาก The Face Shop นะครับชื่อ cushion ว่าเยวาดัม สักอย่างนะครับเป็น BB cushion คือว่าชื่อมันอะทุกคนมันชื่อว่าเยวาดัมแล้วก็มันต่อด้วยแบบฮวาน แซงโก BB cushion อะไรไม่รู้ว่านั่นแหละเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ดูถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าอ่านอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะฮะก็เนี่ยนะครับเขาก็จะให้มาเป็นกล่องแบบนี้สีม่วงๆแบบนี้ packaging คือแบบ ดูมีความแพงเนาะ
อืม
ดูมีความแพงเลยอะ
เหมือนที่แปลงร่างเซเลอร์มูนเลย
แปลงร่างเซรามู <laughs> เราจะลงทันแกเองไม่ใช่จ้ะก็คือว่ากล่องเขาจะมาเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้จากเท่าที่ไปงานมาเมื่อวานนะครับเขาก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยจำได้ปะตอนก่อนเราจะเข้างานเนี่ยนี่เราก็พูดกันเล่นๆเนาะว่าแบบเชื่อไหม เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยนะจะต้องมีส่วนผสมของเห็ดหลินจือ <laughs> คือเราพูดกันเล่นๆเว้ยทุกคนว่าแบบเดี๋ยวคอยดูนะมันต้องมีส่วนผสมของเห็ดหลินจือแล้วก็แบบพวกโสมอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนความเกาหลีอะไรเงี้ยปรากฏว่าพอไปงานจริงๆปั๊บเอามันมีจริงๆว่ะมันมีจริงๆเนี่ยอันนี้คือเป็นที่เขาให้มานะครับเป็นแบบว่าเป็นพี่ญาญ่าอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการ์ดใบเล็กๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็น cushion ที่อะไรอ่ะมีส่วนผสมของโสมป่าเห็ดหลินจือแล้วก็สมุนไพรอายุวัฒนะถึง12ชนิดนะฮะแล้วก็ช่วยแบบฟื้นบำรุงปัญหาผิวสัญญาณแห่งวัยคืนความอ่อนเยาว์คือเหมือนแบบว่าช่วยพวกแบบลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ช่วยแบบ กำจัดพวกจุดด่างดำอะไรต่างๆนานาอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะนั่นแหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากในเนี้ยนะครับจะบอกว่าจริงๆอันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ถูกมากเลยนะเพราะว่า cushion เขาอะราคาแค่990เองอะนึกออกปะ
1,000ทอน10 บาท
จะพูดให้มันยากทำไมวะ เออนั่นแหละ
เอาก็พูดเหมือนทีวีไดเรกไง
direct ไปอีก ก็คือว่าใน 990 บาทนะครับ ก็จะมาให้เป็นกล่องแบบนี้ แล้วก็จะมีพัฟแถมให้ บวกกับมี refill ให้ 1 อันนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแกะพัฟของเขาก่อนก็แล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นพัฟของเขานะฮะ พัฟของเขามันมีความแบบ มีความธรรมดา
พูดทำไม
เพราะมันมีความไม่คือตอนนี้พับ cushion อ่ะมันมีความแบบเล่นนั่นเล่นนี่กันเต็มไปหมดเนี่ยออกป่ะนวัตกรรมนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือดูธรรมดามากอันนี้พูดตามตรง
อ่า
ก็นี่นะครับ เราจะแกะออกมาเลยแบบนี้ ชวิงสีที่การใช้เป็นสี 23 นะครับ ชื่อสีว่า Natural Beige นะครับ ตอนแรกเขาจะเอาสีเบอร์ 25 ให้ แต่เขาบอกว่ามันน่าจะเข้มไปก็เลยเอาเบอร์ 23 มาให้เราแทนนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะตรงกับผิวไหมหรืออะไรยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวต้องมาลองกันนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปาด โอ้ย นี่นี่นี่ทุกคนดูนี่ เห็นปะ มันมีความแบบเป็นรูปดอกไม้อยู่ตรงกลางด้วยอ่ะ มีความเป็นแบบศิลปะเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
นี่ได้ใช้ยัง
ยังไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม แต่มันมีความแบบอลังการประมาณนึงนะ เดี๋ยวลองสีก่อนนะทุกคน อุ้ย
อุ้ย
สีพอดีนะ นี่คือตกใจอะไร <laughs> คนที่อยู่ข้างเขาแบบอุ้ย ตกใจกว่ากูอีก โอเค เดี๋ยวลองมาใช้กันดูเลยก็แล้วกันนะครับผม ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องปาดหรือว่าต้องอะไรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองปาดดูก่อนก็แล้วกันเนาะ ปกปิดค่อนข้างดี
คุชชั่นกับรองพื้นมันต่างกันยังไง
cushion เนี่ย cushion มันคือสิ่งที่ช่วยให้สีผิวเราอ่ะมันมีความสม่ำเสมอกัน
อ่า
รองพื้นก็คือสิ่งที่ช่วยให้มีสีสม่ำเสมอกันเหมือนกัน
แล้วทำไมไม่เรียก อะไรวะ
<laughs> ใจเย็นคือว่า cushion กับรองพื้นอ่ะมันมีความแตกต่างกัน คือมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้สีผิวของเรา มันมีความสม่ำเสมอเหมือนกัน แต่ว่าแต่ละอันอ่ะมันจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนึกออกปะอย่างตัว cushion อย่างเงี้ยแน่นอนว่าเอกลักษณ์ของเขาก็คือว่ามาในรูปแบบตลับแล้วก็ใช้ง่ายนึกออกปะแล้วเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีความแบบฉ่ำมีความวาวแบบหนุ่มสาวเกาหลี ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะมีหลาย ๆ แบรนด์ที่เขาแบบทำออกมาเยอะมากแบบให้มันมีความ matte มากขึ้นอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอะถ้าเราพูดถึงความฉ่ำสุดท้ายก็ต้องกลับไปที่ cushion อยู่ดีนึกภาพออกปะอะไรแบบนี้แต่ว่าในส่วนของรองพื้นเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันมีคนทำออกมา universal มากแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบเยอะมากอะฮะ
เป็นสวนสนุก เป็นสวนสนุก
ไม่ใช่อีบ้าแบบ มีความทำออกมาหลากหลายแบบมากขึ้นให้มันตอบโจทย์กับคนแต่ละไลฟ์สไตล์มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยรองพื้นมันก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอะ มีให้เล่นเยอะกว่าอะไรเงี้ยรองพื้นมันจะเป็นเหมือนกับส้มที่มันมีหลายสายพันธุ์เข้าใจปะให้เราแบบได้ลิ้มรสว่าเอ้ยวันนี้ฉันอยากจะกินส้มที่มีความแบบเปรี้ยวนิดนึงหรือว่าหวานนิดนึงอะไรเงี้ยรองพื้นมันก็แบบเอ้ยวันนี้ฉันอยากจะใช้รองพื้นที่มีความ matte มากๆนิดนึงหรือว่ามีความ glow มากนิดนึงอะไรเงี้ย รองพื้นมันก็จะมีความแบบให้เล่นเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า cushion ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องความฉ่ำอะไรแบบเนี้ยมากกว่า เมื่อกี้ทาไปแป๊บหนึ่งแล้วนะครับรู้สึกว่าสีเขา drop นิดนึงนะ นี่เข้าใจเรื่องรองพื้นกับ cushion หรือยังครับ
เข้าใจก็ได้
เข้าใจก็ได้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ฉ่ำๆก็มา cushion ถ้าเกิดว่า มีปัญหาอย่างอื่นหรือว่าต้องการแบบนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูอย่างอื่นแทนดูลองเป็นรองพื้นแทนอะไรเงี้ย นี่กำลังพยายามปิดใต้ตาอยู่นะ ปิดได้ไหม
ก็โอเคในระดับหนึ่งนะ
รู้สึกว่า cushion เขาอะ เล่นแสงมากพอสมควรเลยนะ เห็นปะ แต่ว่าเขาให้การปกปิดอยู่แค่ในระดับปานกลางอะ
อืม
ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆอะจะยังเห็นสิวอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครมีสิวเยอะๆอาจจะไม่รอดอาจจะต้องใช้การแบบ ใช้คอนซีลเลอร์นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย ว่าไป แต่ว่าสีถือว่าโอเคเลยนะ สีมันก็โอเคแบบอันนี้เบอร์อ๋อแต่จะบอกว่าสีเขามีให้เลือกน้อย สีมีแค่3สีเองอะมีเบอร์ขาวเบอร์กลางแล้วก็แบบเบอร์เข้มสุดเบอร์25อุ๊ย มันมีกลิ่นโสมด้วยอะลองดม
อืม
ใช่ปะ ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม มันมีกลิ่นโสมนิดนึงอะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองใช้ข้างนี้นะฮะ ปกปิดแค่ปานกลางจริงๆทุกคนแล้วก็รู้สึกว่า ไม่สามารถบิวได้นะครับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันบิวให้มันปกปิดสูงอะไรเงี้ยไม่ได้อ่ะนึกภาพออกปะ ขาวปะ มันดูขาวปะ
มันก็ดูขาวกว่าผิวจริง
นิดนึงเนาะ
เบอร์หนึ่งอืม
อ๋อใช่แล้วก็ cushion ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาผสม ผงไข่มุกมาด้วย
อืม
ผงไข่มุกมันก็จะทำให้แบบมีความเล่นแสงเงาเงาวาวๆนึกออกปะเพราะว่า cushion สมัยก่อนเขาไม่ได้ใส่ผงไข่มุกไงเขาใส่พวกแบบ ความ glitter นึกออกปะมันก็เลยจะแบบบางคนก็แพ้ glitter บางที glitter ก็ไปอุดตันผิวหนังมันก็ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเขาใส่เป็นแบบผงไข่มุกมาเพื่อให้มันมีความแบบวาวๆอะไรเงี้ย อ่ะโอเคตอนนี้ก็ลงทั่วทั้งหน้าเสร็จแล้วนะครับจะเห็นได้ว่า มันมีความ glow มากเลยเนาะ ตอนนี้คุณผู้ชมหลับไปแล้วทุกคนตอนเนี้ย คุณผู้ชมทางบ้านขอเสียงหน่อย
เย้ฮิว
เย่อะไร วันนี้คุณผู้ชมทางบ้านคือดูพลังหมดมากเอาจริง อ่ะเนี่ยนะครับทุกคนก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับแล้วมีความรู้สึกว่าหนึ่งเลยนะคือขาวว่ะ
อืม
อันนี้เบอร์23นะตัวกันเองใช้แล้วยังรู้สึกว่าขาวเลยเพราะฉะนั้นก็ มีโอกาสซื้อได้อีกหนึ่งเบอร์ก็คือเบอร์25แล้วก็ไม่รู้ว่าเบอร์25จะเข้มขนาดไหนเพราะว่าตัวเรายังไม่ได้ไปลองแต่ว่าตอนนั้นตอนที่ไปลองที่งานน่ะลองแค่เบอร์21ก็คือเบอร์ขาวสุดอันนั้นก็รู้สึกว่ามันก็ขาวแหละขาวแบบขาวเลยอ่ะขาวจั๊วเลยอ่ะ
อืม
นั่นแหละเนาะแต่ก็นั่นแหละความแบบ cushion เกาหลีอ่ะ นั่นแหละนะ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนว่าไงใครชอบคอมเมนต์มายังไง รู้สึกว่ามันแบบ glow มากอะถามว่ามันงานผิวไหมมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบงานผิวขนาดนั้นนะ ต้องดูไกล
แต่มันเล่นแสงมากเลยนะ
ๆไม่จะบอกว่าความเล่นแสงทางหน้ามันไม่ได้ดีเสมอไปเพราะว่าบางทีมันทำให้หน้าเราดูบวมนึกออกปะอย่างบางทีอย่างเงี้ยแก้มเราไม่ได้อยากให้แบบคนเห็นน่ะแต่พอแบบมันมีเงาขึ้นมาปั๊บอะมันจะสะท้อนแสงแล้วมันก็จะเห็นว่าเอ้ยเรามีแก้มนี่หว่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถามว่าดีไหมกันว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการความ glow ความแบบความผิวสุขภาพดีความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความ เหมาะกับคนหน้าแห้ง ที่ต้องการความฉ่ำความแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแบบถ่ายรูปอยู่บ้าน อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับแต่ถามว่าพออย่างนี้ปั๊บเราเซตแป้งไปมันจะ matte ขึ้นไหมมันก็ matte ขึ้นอยู่ดีอะไรเงี้ย ก็ลองเวทดูเอาละกันว่าชอบไหมยังไงนะครับถ้าชอบความฉ่ำก็แนะนำว่าให้ไปจัดกันได้เลยนะครับผมตลับละ999 บาทเท่านั้นนะครับผม ว่าไงครับคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยจะซื้อไหม
ก็
ถ้าสมมติว่าต้องเสียเงินเองอะจะซื้อไหม
ก็ซื้อได้นะถ้าแบบชอบถ่ายรูป แต่งตัวสไตล์เกาหลี อืม
ก็ต้องมีความแบบความเกานิดนึงอะเนาะ
มีความเกา
เนี่ยเกา <laughs> เกาอย่างเงี้ย คันคิ้ว ก็คืออย่างที่ว่าไปนั่นแหละว่ามันก็ต้องแบบมีความเหมาะสำหรับคนที่ชอบความเกาหลีเกาหลีนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะแบบอาจจะแต่งตัวสไตล์แบบเกาหลีอะไรเงี้ยแต่ว่าสีเนี่ยก็ต้องเลือกด้วยไม่อย่างนั้นจากเกาหลีจะกลายเป็นเทาหลีได้
อืม
คุณผู้ชมทางบ้านชอบนะฮะมุกนี้งงมากชอบได้ไงกู5 บาท10 บาทมากมุกตอนนี้ก็มีคิ้วขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับแต่ว่ายังเกลี่ยคิ้วไม่ค่อยดีมันจะเลยดูเป็นแท่งๆนิดนึงเนาะช่างมันเถอะก็เอาให้ดูประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าจะบอกว่าถ้าสมมติจะใช้คุชชั่นอย่างนี้จริงๆนะแนะนำว่าให้เซตแป้งน้อยๆเพราะไม่อย่างนั้นนะความ glow มันก็จะหายไปหมดไงเซตแค่แบบ เบาๆบางๆให้มันแบบว่า ให้คุชชั่นมันเกาะอยู่กับผิวนิดนึงอะแค่นั้นก็พอนะครับผมในกล้องอะดูขาวมากเลยอะเนี่ยเกิดว่าไปข้างนอกก็คือ
อืม ก็คือใช้ในชีวิตประจำวันยากไปหน่อย
เกือบลอย สำหรับสีนะอันนี้พูดถึงสีนะไม่ใช่พูดถึงแบบเนื้อของเขาอะไรเงี้ยนะ แต่ว่า
เหนอะไหม
ก็เหนอะนะ มีความแบบหนึบๆนิดนึง
เหนอะ
สำหรับตัวเนี้ยนะแต่ว่าให้คะแนนสักประมาณ7 เต็ม 10ให้7 เต็ม 10เพราะว่าอาจจะหักเรื่องสีมีให้เลือกน้อยไปหน่อยอาจอยากให้แบบทำสีมาให้แบบเยอะกว่านี้นิดนึงสักประมาณ5สีอย่างเงี้ยกำลังดีนึกออกปะเพราะว่าอย่างเงี้ยพอมีให้เลือก3สีปั๊บมันกลายเป็นว่าโอ้โหลูกค้ากลุ่มผู้ชายคุณแบบหายไปเลยแบบเยอะมากเพราะว่าคุณผู้ชายแบบคนไทยค่อนข้างที่จะผิวเข้มกันนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทางแบรนด์เข้ามาดูนะฮะก็อยากแนะนำว่าให้ extend สีเพิ่มแต่ว่าเอ้ยผู้ชายมันก็ไม่น่าจะซื้ออยู่แล้วปะวะ
ผู้ชายก็ไม่ถือแล้วว่าตลับอย่างนี้
<laughs> ไม่ก็แต่งอยู่บ้านไงแบบคือแต่งจากบ้านแต่งออกจากบ้านเพราะว่า cushion มันก็ไปเติมข้างนอกไม่ได้อยู่แล้วไง
<laughs> เหรอ อ่ะถ้าแม่เข้ามาค้นในห้องแล้วเจอตลับเนี้ย
ของแฟน <laughs> อ่ะก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับสำหรับ cushion ตัวใหม่แยวดำของ The Face Shop นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ไปซื้อกันได้เลยเนาะที่ช็อปของ The Face Shop ทุกสาขานะครับผมแล้วก็อาจจะซื้อตามช่องทางออนไลน์อื่นๆใดๆก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการผิวที่แบบดูมีความแบบเกาๆนิดนึงดูมีความเกาๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อ๋อใช่จะบอกว่าจากที่ทาไปเมื่อตะกี้นี้แป๊บนึงเนี่ยรู้สึกว่าสีมันมีความแบบ drop ลงนะครับก็คือว่าสีมันดูเข้มขึ้นจากตอนแรกที่ทาแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องความวาวเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับผมโอเควันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้รีวิวอะไรอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้เอาไว้ด้วยนะฮะไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เย่